สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่าน วันนี้ก็พาเด็กๆออกมาเดินตั้งแต่เช้านะคะเนี่ยกำลังจะกลับบ้านนะทำธุระเสร็จนะคะ มาดูนะบริเวณบ้านนะคะมีเป็ดมีดอกไม้นะ แต่เช้านะคะ อ่ะเต็งเดิน มอร์นิ่ง เต็ง มอร์นิ่ง มอร์นิ่ง เต็ง ทำไมหนูไม่เดินเนี่ยช้าๆนะเรานั่งไม่ได้นะจะไปนั่งตักเนาะช้าๆเนาะ สกปรกนะอ่ะเด้งเดิน จะเอาคลิปเต็งๆนะให้เขาเดินนะคะ ตอนนี้เข้ามาในบริเวณที่อยู่แล้วนะคะเมื่อกี้อยู่ข้างนอกเนาะ เข้ามาบริเวณที่อยู่แล้วก็ ถ่ายเอาเด็กๆได้เนาะ ตื่นแต่เช้านะคะ ตี 5นะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว6 โมงยังไม่ถึง6 โมง นี่นะคะ พวกยามเขาก็เริ่มจะเปลี่ยนเวรกันแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวจะเลิกงานแล้วนะคะ เดินนะเต้เดินเต้งอยากจะให้อุ้มนะคะตอนนี้นะเริ่มจะอยากจะให้อุ้มแล้วนะ เดินดอกไม้นะคะอ่ะเต้งเต้งเดินลูก เต้งกายาวสู้ๆเต้งเต้งสู้ๆเมื่อวานไม่สบายทั้งวันนะเราก็ไม่อยู่บ้าน ดูซิเขาจะไปไหน เต้งไปทางนู้นลูก เดินอ้อมแล้วนะเต้งเต้งเดินอ้อมแล้ว เต้งหนูจะไปไหนลูก หนูเดินอ้อมไปไหนลูกจะออกไปข้างนอกอีกเหรอ กลับบ้านเราดีกว่าเนาะ นั่นๆกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ช้าๆหนูทำอะไรทำเต้งอย่างนี้น่ะ เต้งหนูกลับบ้านดีกว่าเนาะ สกปรกชาสกปรกเขาจะนอนพื้นนะ เต้งเขาจะไปไหนของเขา ชอบเดินทางนี้มากเลย อ้าวหนูกลับบ้านเราดีกว่าหนูจะเดินไปไหนเนี่ย อ่ะจอดจอดจอดหนูจะไปไหนจะไปข้างนอกอีกเหรอ เต้งหนูจะไปไหนลูก เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ก็จบคลิปจบไปไว้ที่ติ๊งๆเด้อจะเดินไปข้างนอกอีกแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ